ค่ะ ก็อัลบั้มชุดที่ 2 ค่ะ ชื่อชุดว่าในความรู้สึกของเธอค่ะ ตอนนี้ก็วางแผงที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆสามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้านซีดีทั่วประเทศเลยค่ะ feedback นะคะก็ดีมากๆค่ะ เพราะว่าแฟนๆก็ถือว่ารอคอยมานานมากๆเลยประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ จากอัลบั้มแรกก็อัลบั้มนี้เปาเต็มที่มากๆ แล้วก็เนื้อหาของเพลงแล้วก็ลุคของเปาเนี่ยจะดูเป็นสาวขึ้นจากอัลบั้มแรก ก็จะมีความเข้มข้นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าดนตรีเนื้อหาแล้วก็เป็นท่าเต้นนะคะ ก็เต็มที่มากๆ แล้วก็เพื่อแฟนๆที่จะได้แบบว่าเห็นอะไรใหม่ๆในตัวเปาด้วยค่ะ ก็เปาว่าเปลี่ยนไปเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็เตรียมตัวสำหรับอัลบั้มนี้เพื่อที่จะให้เห็นความแตกต่างจากอัลบั้มแรก ก็คือได้เห็นความเป็นสาวขึ้นนะคะ แล้วก็ทางด้านการร้องหรือว่าเนื้อเพลงเนี่ยก็จะมีแบบว่าเข้มข้นมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการรำลิเก เป็นการร้องลิเกครั้งแรกของเปาเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นละครเรื่องใหม่ด้วย เพราะว่าเราก็ถือว่าห่างหายจากเรื่องปีที่แล้วเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว แฟนๆก็รอลุ้นเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็น่าจะได้เห็นกันเรื่อยๆแล้วกันเนาะก็เพราะว่าในอัลบั้มชุดที่2เนี่ยก็เพิ่งปล่อยมา แล้วก็ละครก็เร็วๆนี้แล้วนะคะ ก็จะได้ดูกันทั้งเพลงทั้งละครค่ะ แล้วก็อาจจะมีคอนเสิร์ตในที่ต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเปาด้วยค่ะ ค่ะก็ฝากแฟนๆด้วยนะคะ ทั้งผลงานเพลงนะคะ ตอนนี้ก็สามารถหาซื้อได้แล้วซีดีนะคะ ทั่วประเทศเลยทั้ง ในที่ต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็โหลดในโทรศัพท์ได้แล้วที่ดอกจัน 123 7033 นะคะ แล้วก็ฟังใน KKBOX นะคะ แล้วก็ใน iTunes ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ แล้วก็ Imagine สามารถสั่งโทรมาส่งที่บ้านเลยได้ค่ะ แล้วก็ฝากละครเรื่องลิเกลิเกด้วยค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ